ONE ลุมพินี ยี่สิบสอง ระเบิดศึกประวัติศาสตร์ การแข่งขันสุดมันส่งให้แฟนมวยเกาะติดเชียร์ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี ฟาดเรตติ้งยืนหนึ่งกลุ่มเพศชายอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปเรตติ้งสูงถึง ห้าจุดแปด กวาดความนิยมผู้ชมทั่วประเทศสูงสุด สี่จุดสาม ดุเดือดสุดมันสนั่นจอกับรายการมวยยิ่งใหญ่ระดับโลก ONE ลุมพินี ยี่สิบสอง นัดประวัติศาสตร์จัดเต็มส่งสุดยอดนักมวย สิบเอ็ด คู่ฮอตเดินทางมาถึงนัดล่าสุดเมื่อคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนช่อง เจ็ด เอช ดี ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ตรงไปถึงกองเชียร์ทั่วประเทศและทั่วโลกผ่านพ้นไปแล้วอย่างสุดมัน ถูกอกถูกใจแฟนกีฬาคอมวยทั้งทางหน้าจอ สร้างปรากฏการณ์สามารถทุบสถิติความนิยมของผู้ชมช่อง เจ็ด เอช ดี เรตติ้งแซงทุกช่องขึ้นอันดับหนึ่งช่วงเวลา super prime time เรตติ้งผู้ชมเพศชายอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปสูงถึง ห้าจุดแปด ส่วนผู้ชมทั่วประเทศอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป สี่จุดเจ็ด และผู้ชมทั่วประเทศทั้งรายการได้ สี่จุดสาม ข้อมูลจาก นิวเส้นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หกหก รวมทั้งกระแสตอบรับในโลกออนไลน์ และโซเชียลมีเดียก็ดีเยี่ยมซึ่งยอด วิวผู้ติดตามชมลิฟแรงตลอดการถ่ายทอดสดกว่า สาม ชั่วโมงผ่าน Facebook และ YouTube ซี เอส เจ็ด เอช ดี ที่ร่วมเชียร์พร้อมกันกว่า หนึ่งแสน คน โดยมียอดการรับชมรวมกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง โดยแฟนๆติดตามเชียร์กันสดๆทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี ต่างลุ้นและเชียร์คู่มวยระดับแถวหน้ามากมาย ซึ่งหนึ่งในคู่ฮอตเรียกเสียงเชียร์กระหึ่ม เป็นการชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอเวท เฉพาะกาล หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอ พระจันทร์ฉายพีเค แสนชัยมวยไทยยิม เปิดศึกภาคสองกับมวยรุ่นพี่ ซ้ายไฟลามทุ่ง สามเอ ไก่ย่างห้าดาว ซึ่งผลออกมา พระจันทร์ฉาย ชนะน็อกในยกที่สอง ได้ตั๋วเข้าไปชิงแชมป์โลกตัวจริงกับ โจเซฟ ลาซิรี ต่อไป รวมถึงผลของคู่มวยรุ่นยักษ์เฮฟวีเวท เฉพาะกาลระหว่าง อาจารย์บุญล่า แชมป์โลก ONE รุ่นเฮฟวีเวท และอนาโตลีมาลีคิน แชมป์โลก ONE รุ่นเฮฟวีเวทเฉพาะกาลและรุ่นไลท์เฮฟวีเวทซึ่งในที่สุด อนาโตลี ก็ไล่ถล่มพายุหมัดเอาชนะ อาจารย์มาได้ในยกสุดท้ายคว้าชัยขึ้นแท่นแชมป์โลก ONE รุ่นเฮฟวีเวท สองร้อยยี่สิบห้าถึงสองร้อยหกสิบห้า ปอ คนใหม่อย่างไร้ข้อกังขาพร้อมมวยคู่มันอื่นๆที่ลุยชกอย่างดุเดือด ทุกๆสถิติทั้งความนิยมกองเชียร์นับพันคนในสนามและทุกสถิติโบนัสแตกที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ถึง เจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท นอกจากนี้บรรยากาศกองเชียร์รอบสังเวียนผืนผ้าใบ นอกจากจะมีแฟนมวยหลายพันชีวิตมาร่วมเชียร์กันสนั่น ท่ามกลางโปรดักชั่นระดับ world class แล้ว ยังคึกคักไปด้วยนักแสดงช่อง เจ็ด เอช ดี นำโดยสามหนุ่มสายบูมิก ทองระยะบูมกิตก้อง หลุยเฮส ร่วมด้วยเจนนี่ชยิสรา บิ๊กณัฐชัย เกรซพัสสิตา สมายสสินา ฟีฟ่า เปรมอนันต์ แทนแทนตะวัน พลอย รันดภา อ้นอัครวัฒน์ พอเดอร์บอส บิ๊กเอ็มสุเมธา ยาหยีปริยชาติร่วมด้วยคนข่าวปุ้มเปรมสุดากับบัวบัวบูชาและพิธีกรสายสปอร์ตตัวตึงแห่งรายการ สปอร์ตไลฟ์ท็อปวาทิต ลีซอธีรเทพรวมถึงคนกีฬาเซเลบริตี้นักร้องอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอาทิ รถถังจิตเมืองนนท์ตะวันฉายพีเค แสนชัยมวยไทยยิมเจ้าขุนจักรพรรดิวัฒนสิงห์กอฟ ฟักกลิ้งฮีโร่และอีกมากมายตบเท้ามาชมด้วยสไตล์แฟชั่นหลากแนวทั้งสายสตรีท สายสปอร์ต มาชมกันอย่างเนืองแน่นไม่แพ้แฟนๆกีฬามวย และห้ามพลาดสำหรับศึก ONE ลุมพินีในวันศุกร์ที่วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมระเบิดความมันต่อเนื่อง เตรียมจัดไฟสุดมันศึกมวยไทยรุ่นแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ระหว่าง แปดแสนเล็กพีเค แสนชัยมวยไทยยิมกับก้องไกลเอนนี่มวยไทยพร้อมคู่มวยทีเด็ดรวม สิบสอง คู่ โดยแฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรล่วงหน้าได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม หรือติดตามชมถ่ายทอดสดแบบ Full เอช ดี ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า สดออนไลน์ทาง บักอบู ดอท ทีวี ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนอกจากนี้คอกีฬาสามารถร่วมเกาะติด live streaming ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง Facebook ซี เอช เจ็ด เอช ดี ซี เอช เจ็ด เอช ดี News ซี เอช เจ็ด เอช ดี Sport และ YouTube ซี เอช เจ็ด เอช ดี และติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมของรายการ ONE ลุมพินีได้ทาง Facebook ซี เอช เจ็ด เอช ดี ONE Championship Thailand และ ที อี อาร์ โอ Digital